Happy birthday to you ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะเกม CITIESSKYLINE นะคะ ได้มีการฉลอง Celebrate นะคะ เจ็ด ปี เกมนี้ เจ็ด ปีแล้วเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย ปกติแล้วนะคะ เกมนี้เป็นเกมที่พี่ปุ๊กอะชอบเล่นบ่อยมากเลยนะคะ เล่นบ่อยแต่ว่าเล่นเล่นแบบโกงทุกครั้งเลย และครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เราจะโกงเกมนี้ไปด้วยกัน เอาละค่ะ เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า หุยด่านนี้ ด่านนี้มีทะเลด้วยอะทุกคน มันน่าสนใจจริงๆ เอาด่านนี้แหละ เราเปลี่ยนตรงนี้นะคะ ให้เป็น วิ่งเลนซ้ายก่อนนะคะ โอเค สไตล์ tropical theme Zelda เริ่มต้นเลย เอาละค่ะ เราเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่คือเมืองของเรา ถามว่าทำไมเราถึงโกงนะคะ เพราะว่าถ้าไม่โกงนะคะ เอ่อ ในการทำคลิปของปุ๊กมันจะลำบากมากเลย เพราะว่าหนึ่งคือเราเล่นบริหารเงินไม่ค่อยเก่งอะ่ะ เออ และอีกอย่างหนึ่งก็คือกว่าจะทำคลิปเสร็จหนึ่งคลิปเนี่ย น่าจะได้ประมาณเกือบเปิดเกมไว้เกือบ สามสี่ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งปุ๊กไม่มีเวลาขนาดนั้น ปุ๊กก็เลยต้องขอเป็นแนวแบบว่าสร้างแบบ unlimited ละกันนะคะ อย่างน้อยก็รู้ว่าควรจะสร้างอะไรก่อนไม่สร้างอะไรก่อนนะนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะสร้างไปทีละล็อกทีละล็อกนะทุกคน ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราสร้างตรงนี้ให้มัน full ก่อน แล้วค่อยปลดล็อกไปทีละอัน ซึ่งปกติแล้วปุ๊กจะปลดล็อกทีเดียวทั้งหมดใช่ปะ แต่รอบนี้คือเอา เอาแค่ตรงนี้ก่อนนะ เอาให้มันรุ่งเรืองไปก่อนนะ โอเค ก่อนอื่นนะ เราก็จะเริ่มสร้างถนน ยาวๆจากตรงนี้มาเลย สร้างให้เป็นเส้นตรง ฮึบ ตรงปะวะ หลังจากนั้นนะคะ ทำการเชื่อมถนนนะคะ จากทางหลวงนะคะ เข้าไปทางหมู่บ้านของเรา นี่ เอาตรงนี้เข้าไป แล้วตรงนี้ก็ออกมา ตรงนี้อาจจะดูเอียงๆนิดนึงนะคะ เราจะใช้ Move It นะคะ ในการดัน เป็นมอดนะคะ Move It โอเค เพื่อที่จะให้มันดู smooth แล้วก็ให้มันดู เฮ้ย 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 ให้มันดูสมจริงสิ ไม่ใช่ให้ดู แบบนี้ ทำไมพื้นเป็นอย่างนี้วะ ฮึบ โอเค ดูดีแล้วทุกคน เมืองเราดูดีแล้ว ก่อนที่จะให้ประชาชนเข้ามา เดี๋ยวเราขอจัดการเรื่องถนนแป๊บหนึ่งนะทุกคน จากนั้นนะคะ เราก็จะทำถนนแบบนี้ย่อยเข้าไป ทำย่อยเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นซอยๆๆเข้าไปอีก เออ แล้วตรงนี้ก็แยกออกมาตรงนี้ เออ กำลังคิดอยู่นะคะ ว่าฝั่งใดจะเป็นโรงงานดี เดี๋ยวดูทางน้ำแป๊บหนึ่ง น้ำมาทางนี้ใช่ปะ ทางนี้ทางออกใช่ปะ เราคิดว่านะคะ ตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นหมู่บ้านคนค่ะ เออ เดี๋ยวเราทำเป็นซอยนิดนึงนะคะ เฮ้ย นี่อะไรวะ Two way road เฮ้ย ทำไมมันดูสวยยังไงก็ไม่รู้ อ๋อ เป็นซอยที่มีถนนที่มีต้นหญ้าด้วย เฮ้ย สวยนะเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวบุ๊คขอไปสร้างถนนแป๊บหนึ่งนะ ทุกคนคอยดูแล้วกัน เอาละค่ะ ปุ๊กสร้างเสร็จแล้วนะ เอาประมาณนี้นะ จะบอกว่าปุ๊กไม่ค่อยมีครีเอทีฟอะไรสักเท่าไหร่ สร้างก็สร้างแบบธรรมดาไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาแบ่งโซนกัน โซนที่เราจะสร้างบ้านคนนะคะ โซนตรงนี้จะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นคอนโด เออ ประมาณนี้ แล้วที่เหลือก็คือจะเป็นแบบว่าบ้านคน ทึบ พึบ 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 อ่า ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำเป็นสำนักงานต่างๆ โอเค ยังไม่สร้างอะไร ต่อไป ต่อไปฝั่งนี้นะคะ จะเป็นร้านขายของ เออ ให้คนมาซื้อของที่นี่ ยาวมานี่เลย แล้วก็ตรงนี้ด้วย โอเค ตรงนี้นะคะ เป็นโซนโรงงาน ใส่เข้าไป ปึ๊บ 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 อ้าว เดี๋ยว อย่าเพิ่งมากันล่ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่น้ำเลย ก่อนอื่นเดี๋ยวเราวางท่อก่อนแป๊บหนึ่งนะ วางท่อเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่มีเครื่องสูบน้ำนะคะ ตรงนี้เป็นต้นน้ำนะคะ เราจะมาสูบน้ำที่ตรงนี้กันก่อน เอ่อ เนื่องจากเราเนี่ย เรารวยไง เราซื้อหลายอันได้ สูบสักสามอันดีไหม เออ แล้วตรงนี้นะคะ ก็ปล่อยนะคะ เราจะปล่อยเป็นน้ำที่บำบัดเรียบร้อยแล้วด้วย โรงบำบัดน้ำเสีย เฮ้ย หรือว่าเราควรจะเอามาบำบัดตรงนี้ก่อน อันนี้มันต้องอยู่ติดถนนปะ เออ บำบัดตรงนี้ก่อน แล้วก็ส่งออกอีกทีนึง บำ- บำบัดตรงนี้อีกทีนึง ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวลอง ลองดูต่อท่อดูนะคะ โอเค แล้วก็มาบำบัดตรงนี้อีกทีนึง อ่ะ ลองดูค่ะ เดี๋ยว ยังไม่ได้ต่อท่อตรงนี้เลย แป๊บนึงนะทุกคน ก็ต่อตรงมาตรงนี้เลย เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะ ท่อก็ส่งเข้าทั่วเมืองแล้ว ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องไฟนะคะ เนื่องจากเราแบบว่า เรารวยไง เราก็เลือกได้ว่าเราจะผลิตแบบไหน เฮ้ย เมื่อกี้ทุกคน ตอนเราเข้ามาตรงเนี้ย เฮ้ย ตรงเนี้ยมันมีเหมือนกับ เราโหลดอะไรมาก็ไม่รู้อะ มันเป็นเหมือนกับ solar network อะ เป็นโซลาร์เซลล์เหรอ เฮ้ย น่าสนใจ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราลองวางไว้ตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้าวางไว้ตรงนี้ เฮ้ย เมืองเราจะใช้โซลาร์เซลล์ ผลิตไฟฟ้าทุกคน โอเค จะได้ไม่ต้องไปซื้อน้ำมันอะไรจากใคร นี่เป็นระบบไฟฟ้า ว่าแต่แค่นี้ก็ถือว่ามีไฟยัง โอ๊ย อะ แค่นี้ก็มีไฟแล้วนะคะ นี่โหลด โหลดมอดมา ดูซิว่าอันนึงมันจะได้เท่าไหร่ มันไม่ได้บอกอะ เออ อันนึงมันได้เท่าไหร่วะ จะได้ สิบ เมกะวัตต์ต่อ Energy ต่อ ต่อหนึ่ง หนึ่งอันใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าพอหรือเปล่า แต่ว่า เอ้ย ฉันวางสวยเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวข้างล่างมันเป๋ ขอลบใหม่ รวยค่ะ รวย ทำลายทิ้งได้ เออ เดี๋ยว เดี๋ยววางใหม่ วางใหม่ ปึ๊บ โอเค สวยกว่าเดิมนิดนึง เอาล่ะ ต่อไปนะคะ เราก็เร่งเวลา เดี๋ยวนะ เราอาจจะต้องส่งไฟไปให้ทางกระแสน้ำนิดนึงนะคะ นิดนึง ตรงนี้ แล้วก็ส่งมาทางนี้นิดนึง อ้อม อ้อมมารับหน่อย ฮึบ ฮึบ เรียบร้อยค่ะ เอาละค่ะ เราจะตั้งกล้องเอาไว้นะคะ แล้วก็รอดูนะคะว่าชาวบ้านที่เข้ามาเนี่ย เขาจะเป็นยังไง ไปกัน เร่งความเร็วแบบสูงสุด แป๊บเดียวนะคะ คนเข้ามาอยู่ในเมืองเราถึง สามพันเจ็ดร้อย คนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ มีตรงนี้ขาดน้ำนิดนึง ทำไมมันถึงขาดน้ำหรอ โอ้ยนิดเดียวเอง อ่ะ สร้างมาให้แล้ว นี่นะคะ ตึกของเรา หลังจากนั้นนะคะ เพื่อความ เอ่อ มีอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดตั้งเกี่ยวกับสำนักงานต่างๆให้ อย่างเช่น โรงพยาบาล นี่นะคะ พวกอะไรต่างๆนี่อยู่ตรงนี้ให้หมดเลย โรงพยาบาลแล้วก็อะไรอีก ตำรวจค่ะ สถานีตำรวจอยู่ข้างๆโรงพยาบาล แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ เมื่อกี้อันนี้มันเป็นนี่นี่ มันเป็นแบบว่าดับเพลิงทุกคน ต่อไปสถานีตำรวจแห่งชาติ จัดไป โรงเรียนนะคะ เราจะมีโรงเรียนนะคะ ตั้งแต่ประถมมัธยม แล้วก็มหาลัยเลยทีเดียว นี่นะคะ ประถมศึกษา แต่ว่ามันไม่ครอบคลุมทั้งหมดนะคะ ดังนั้นประถมศึกษาเนี่ย เราจะเรียนให้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ตรงใกล้ๆตรงนี้สักอีกที่หนึ่งแล้วกัน โอเค เฮ้ย ตรงนี้ยังขาดการศึกษา เฮ้ย ให้ขาดบ้างก็ได้นะ เพราะว่ามันต้องมี เอ่อ คนไปทำงานที่โรงงานต้องมีแบบว่าที่ไม่มีการศึกษาด้วย แล้วก็ต่อไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นมัธยม โอเค แล้วก็มหาลัยค่ะ เรียบร้อย หอสมุดของเมือง University of Creative Art ใส่แล้วคนในเมืองจะมีการ Creative มากขึ้น อันนี้ฉันพูดเอง ไม่เกี่ยว แป๊บๆนะคะ คนเข้ามาอยู่เมืองเรานะคะ หกพันเจ็ดร้อย เร็วมากเลย ก่อนหน้านี้นะคะ จะพยายามทำไอ้นี่ พยายามทำแบบว่าไม่โกงนะ ปรากฏว่าไม่ได้ค่ะ เล่นไปประมาณครึ่งชั่วโมง หลับคาคอมค่ะ ยังไปไม่ถึงไหนเลย เอาละตอนนี้นะคะ เราลืมเรื่องหนึ่ง เรื่องถังขยะทุกคน แป๊บนึง หยุดก่อน ถังขยะเนี่ย เดี๋ยวเราจะ เราจะต่อถนนออกมา น่าจะไกลๆนิดนึงนะ อ่ะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราทำถนนเพิ่มเติมนะ ทุกคนรอดูแป๊บนึงโอเค โรงงานกำจัดขยะนะคะ เดี๋ยวเราจะสร้างไว้ตรงนี้เลย ก่อนอื่นเดี๋ยวต่อท่อมาให้เขาก่อนนะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นโรงงานรีไซเคิล โรงงานเผาค่ะ ขยะ เอ้ย แต่ถ้าเผามลพิษเราก็จะเยอะขึ้นนะสิ หรือว่าเราจะใช้ recycle center เออ ตัวนี้จะเป็นตัวรีไซเคิล โรงงานรีไซเคิล เยอะไปปะ สี่โรงงานเอาไปเลย นี่ไง เขาส่งคนออกไปรับ ออกไปรับขยะ ดูซิว่าขยะหายปะ มันจะกระตุกนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าเราเล่นแบบนี้มันก็จะกระตุกเร็ว <laughs> อ่ะ ขยะหายแล้วค่ะ เราก็ส่งรถรีไซเคิลไปนะคะ นี่โซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนที่หมู่บ้านคน เอาตรงนู้นขัด ขัดไฟเหรอ ขัดไฟ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะส่งโซลาร์เซลล์ไปเลย เดี๋ยวเราจะทำการผลิตโซลาร์เซลล์ด้านหลังนี้ให้เลย อย่างนี้เลยนะ ปึ๊บ โอเค ได้ยัง ได้ยัง ได้พลังแสงแดดยัง ทุกคน แล้วถ้าเกิดสมมติว่า ฝนตกอ่ะ เออ ฝนตกเมืองเราก็ไม่มีไฟฟ้าใช้เปล่าวะ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง <laughs> เอาให้มันฝนตกก่อน เอาให้มันมืดก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ฮ่า ตอนนี้มีไฟไหม้นะคะ ไฟไหม้โรงงาน ตายแล้ว ใกล้ๆโรงงานเนี่ย เราจะต้องมีเกี่ยวกับตำรวจ แล้วก็มีเกี่ยวกับดับเพลิงเยอะๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวทำถนนเพิ่มขึ้นมานิดนึง แม่จะเชื่อมต่อตรงนี้ซะหน่อย เดี๋ยวนะ อยากจะเชื่อม แต่ตอนนี้ยังเชื่อมไม่ได้ เดี๋ยวปลดล็อกแล้วค่อยเชื่อมแล้วกัน ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นนี่ ดับเพลิง โอเค ดับเพลิงยังทั่วถึง แล้วก็สถานีตำรวจค่ะ โรงงานต้องมีสถานีตำรวจ ถ้าเกิดคนงานตีกันตำรวจจะได้ไปจัดการ อ่ะเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวดูซิ รถดับเพลิง นี่ไง ทุกคนเราตามรถดับเพลิงไปดูดีกว่า เออ ว่าเขาจะไปที่ไหน โอ้ นี่เมืองของเราเหรอนี่ ช้าๆหน่อยได้ไหมเนี่ย รถติด รถติด รถติดแป๊บนึง รถติด มีคนเดินข้ามถนนเต็มเลยทุกคน นี่นะคะ อ้าวจอดแล้วเหรอ นี่นะคะ เขากำลังดับเพลิงตอนนี้นะคะ ควันไหม้ขโมงเลย เขากำลัง เอาเสร็จแล้วนี่ เขาเสร็จแล้วนี่ เขากลับพอดี อะไรเนี่ย ฉันมาไม่ทันเหรอเนี่ย อ่า โอเค โอเค ไม่เป็นไร ทุกอย่างมันรวดเร็วมาก เรามองดูแบบว่ามองแบบระยะใหญ่ๆละกัน ตรงนี้นะคะ สามขีดนี้มันจะขึ้นต-ตลอดนะคะ เพราะว่า เออเราใส่ mod Super Demand เอาไว้นะคะ ตอนนี้เกิดเหตุไม่คาดคิด รถติดตั้งแต่ part หนึ่งแล้วทุกคน แล้วทำไม มันถึงรถติดเรามาดูกัน ปัญหาก็คือว่ามันมาเลนนี้กันค่ะ มันมาเบียดเลนนี้กัน โอเค ดังนั้นเราจะต้องแก้ไขโดยใช้ไอ้ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ต้องใช้ตัวนี้ คอยโยกว่าให้มาอยู่ตรงนี้ เออ ประมาณนี้ อ่ะ อ่ะ นี่นะคะ เราแก้ไขแล้ว แต่ว่าอันนี้มันก็จะ มันมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าอะไร เพราะมันจะเข้าไอ้นี่อะดิ เนี่ย มันก็จะเข้าตรงนี้อยู่ดี ให้ตรงไปก่อน อ่ะ ลองดู เออ เป็นไงล่ะ โฟลว์ไหมล่ะ แล้วมาติดตรงนี้อีก โอ้แม่เจ้า เออ บางทีรถมันอยากเลี้ยวซ้ายใช่ไหมเนี่ย คือที่มันมาติดเพราะว่ามันอยากเลี้ยวซ้ายหรือเปล่า อ๋อใช่ ที่มันติดเพราะว่ามันอยากเลี้ยวซ้าย อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราจะให้ เออเราติดตรงนี้ก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงนะ ใส่ตรงนี้ มาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ มาตรงนี้ แล้วรถตรงนี้ก็สามารถเลี้ยวซ้ายได้ แล้วก็ตรงไปได้ แล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยว เลี้ยวมานี่ได้ โอเค อันนี้ก็เลี้ยวนี่ได้ ตรงไปได้ แล้วก็นี่ได้ โอเค ประมาณนี้ ฮึบ เราจะได้ไม่ ไม่มีปัญหาเรื่องเลนนะคะ อ่ะทุกคนคอยดู เฮ้ย เป็นยังไงล่ะ แต่ตอนนี้ที่มันติดนะคะ เพราะว่าติดไฟแดงทุกคน ติดไฟแดง เอาละค่ะ เราก็แก้ไขปัญหารถติดตรงนี้ไปได้ดีแล้ว นี่เป็นไง แต่ว่ามันก็ โอ้โห โอ้ยเดี๋ยว โอ้โห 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 ติดยาวมาก ติดยาวไปตรงนู้นเลย คือว่ารถจะเข้าเมืองเยอะมากใช่ไหม อาจจะเป็นเพราะว่าเข้าเมืองแล้วมันมี มันมีเลนเดียว ถ้าเกิดสมมุติเราเปลี่ยนเป็นสองเลนแล้วทุกคน เราอาจจะลองเปลี่ยนเป็นถนนสองเลนดู โอเค เปลี่ยนจากถนนเลนเดียวเป็นสองเลน นี่ขนาด part แรกนี่ฉันก็ต้องบริหารเมืองขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย เออ part แรกก็รถติดแล้วทุกคน แต่ฉันก็มีความสุขกับการบริหารรถติดนี่แหละ อ้าวพี่ พี่มาตรงนี้ได้ยังไง ไม่ให้ไป อ๋อ ตรงนี้มันบังคับไง เข้าใจแล้ว ฮึบ ตรงนี้ตรงก็ได้นะ หรือว่าจะเลี้ยวก็ได้ ตรงนี้ตรงก็ได้ เออ ตรงนี้ตรง หรือว่าจะเลี้ยวก็ได้ ไม่เป็นไร ตรงนี้ตรงก็ได้ หรือว่าจะเลี้ยวก็ได้ มันต้องให้ทางเลือกกับมันอย่างนี้แหละทุกคน แต่ทุกคนคะ ปุ๊กมีวิธีคิดใหม่แล้ว เราจะไม่ให้สี่แยกตรงนี้นะคะ รถติดนะคะ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็น one way ให้หมดเลย นี่ไง ถ้าตรงนี้เปลี่ยนเป็น one way น่าจะได้ปะ เออ เปลี่ยนเป็น one way โอเค ทุกคน ถ้าเกิดตรงนี้เป็น one way นะคะ ดังนั้นทุกคนเนี่ย เขาก็จะต้องมาทำงานที่ตรงนี้ เออ เขาก็จะต้องออกมาทำงานที่ตรงนี้เพื่อที่จะไปโรงงาน รถก็จะมีติดบ้างนิดหน่อยนะ ไม่เป็นไรนะทุกคนนะ ตอนนี้สงสารประชาชนมากเลยทุกคน ประชาชนนะคะ เขาต้องเดินไปทำงานค่ะทุกคน คนในเมืองนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลย เพราะว่าทุกคนจะต้องเดินไปทำงาน ถ้าเราสงสารประชาชนเราจะต้องทำเอ่อรถไฟหรือรถเมล์ให้เขาไป เดี๋ยวใน part หน้านะคะ เราจะมาทำรถโดยสารให้กับประชาชนของเรากันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย